สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนครูนุชนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่2ค่ะ หลุมของเจ้าโตนะคะ เราจะมาเรียนสระอุ สระอูมีตัวสะกดค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านนะคะ หลุมของเจ้าโตเนี่ย คุณครูก็มีบทเพลงสระอุนะคะ มาให้นักเรียนฟังนะคะ เราไปฟังบทเพลงกันเลยค่ะ
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย เสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้ เขียนสระอุ อยู่ล่างไง ตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย กุ้มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
ค่ะ จากบทเพลงที่นักเรียนได้ฟังไปแล้วนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ บทที่2 หลุมของเจ้าโต หลุมของเจ้าโต ขออุดอขุด ขุดดิน เจ้าโตขุดดินทำไม ปิติคิดในใจว่า เจ้าโตไม่มีอะไรทำ พอเบื่อก็มาขุดดิน ทออุกอทุก ทุกวัน เจ้าโตไปเฝ้าในหลุมที่มันขุดไว้ ปิติมาหาเจ้าโตทุกวัน แต่วันนี้เจ้าโตไม่มาหาปิติ ลออูกอลูก ลูกหมา เช้าอีกวันปิติมาดูเจ้าโตอีก เขาดีใจมาก เพราะในหลุมที่เจ้าโตขุดไว้ มีลูกหมาน่ารักตั้ง9ตัว ลออูบอลูก ลูบหัว ปิติลูบหัวเจ้าโตและพูดขึ้นว่า ฉันรู้แล้วนะ แกขุดหลุมไว้ให้ลูก ใช่ไหมเล่า น่าทึ่งแท้ๆ นะคะ นักเรียนก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าโตเนี่ยมันขุดหลุมเพื่อที่จะทำไมคะ ให้ลูกหมามาอยู่นี่เองนะคะ เจ้าโตจะคลอดลูกนะคะ มีลูกหมากี่ตัว นักเรียนตอบครูได้ไหม เก่งมากค่ะ 9 ตัวนะคะ ไปดูต่อไปเลยค่ะคำที่ประสมสระอุมีตัวสะกด หัดอ่านคำที่ประสมสระอุมีตัวสะกด ขออุดอขุด ขุดดิน คออุดอคุด มังคุด ออุดออุด อุดหู ปออุกอปุก กระปุก หออุงอหุง หุงข้าว ยออุงอยุง ยุงลาย หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาว ลายจุด ชุดดำ สุดท้าย ชุบน้ำ ชุกชุม รุกราน ทุกวัน ไข่มุก บุกมา มุดหัว นะคะ จากที่นักเรียนอ่านตรงนี้ นักเรียนดูรูปข้างบนแล้วนำคำมาเติม ทั้งหมด 4 ข้อให้ถูกต้องนะคะ อันนี้คือสระอุมีตัวสะกด ต่อไปก็จะเป็นสระอูมีตัวสะกดนะคะ คำที่ประสมสระอูมีตัวสะกด หัดอ่านคำที่ประสมสระอูมีตัวสะกด สออูงอสูง ตัวสูง ยออูนอยูน พะยูน ลออูบอลูก ลูบหัว สออูบอสูบ สูบน้ำ จออูงอจูง จูงม้า ดออูกอดูก กระดูก นักเรียนนะคะ การบ้านก็คืออะไรนะคะ อ่านนะคะ หลุมของเจ้าโต แล้วก็อ่านหน้าสระอุสระอูให้คุณครูนุชฟังนะคะ จากนั้นนอกจากเราจะอ่านแล้ว เราก็จะมีการบ้าน ก็คือการเขียนนะคะ ให้นักเรียนคัดแบบฝึกอ่านที่นักเรียนอ่านให้คุณครูฟังเมื่อกี้นะคะ ทั้งสระอุแล้วก็สระอูมีตัวสะกด จากนั้นนักเรียนคัดลงในสมุดนะคะ ขออุดอขุดขุดดิน คออุดอคุดมังคุด นะคะ มีอย่างละ 6 คำนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนิดนึงว่า ขออุดอขุดก็คือดอเด็กสะกดถูกไหมคะ จำได้ไหมคะ ดอเด็กสะกดก็คือแม่กดนะคะ แม่กด ออุดออุดก็คือแม่กด ต่อไปค่ะ ปออุกอปุก กอไก่สะกดก็คือแม่กกนะคะ แม่กก หออุงอหุงก็คือแม่กง ยออุงอยุงก็คือแม่กงนะคะ มาดูสระอูบ้าง สออูงอสูงก็คือแม่ เก่งมากค่ะ แม่กงนะคะ ยออูนอยูน นอหนูสะกด นอหนูสะกดก็คือแม่ เก่งมากค่ะ แม่กลนะคะ แม่กล ลออูบอลูก บอใบไม้สะกด สออูบอสูบ ก็บอใบไม้สะกด ก็คือแม่ เก่งมากค่ะ แม่กบนะคะ แม่กบ ต่อไป ดออูกอดูก ก็คือแม่ เก่งมากค่ะ ก็คือแม่กกนะคะ แม่กก นะคะ จะเห็นได้ว่าสระอุสระอู เมื่อมีตัวสะกด แยกตามมาตราตัวสะกด 8 มาตรานะคะ ก็จะมีทั้งงองูดอเด็ก บอใบไม้ นอหนู กอไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนในคลิปถัดไปนะคะ การแยกมาตราตัวสะกด สำหรับ เมื่อนักเรียนคัดเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง 6 ข้อให้นักเรียนนำคำทั้ง 6 ข้อนี้มาแต่งประโยคนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 12 ข้อนะคะ เช่นคำว่ากระปุก อะไร ฉันมีกระปุกออมสินก็ได้นะคะ หรือฉันมีกระปุกใส่ข้าว ฉันมีกระปุกใส่ดินสอได้หมดเลยนะคะ พ่อสูบน้ำ พ่อจูงม้า กระดูกอะไร หมาชอบกินกระดูกนะคะ โอเค สำหรับ คลิป บทที่ 2 นะคะ หลุมของเจ้าโตคลิปนี้ คุณครูก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ